และพระที่ดีที่สุดของเบสรักวนีก็คือพระในบ้านคุณพ่อคุณแม่นั่นเอง และล่าสุดวันนี้ถือฤกษ์ดีเอาฤกษ์เอาชัยของวันนี้ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ตั้งใจทำกับทางปนัญชิตา พร้อมมีของสมนาคุณสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อสินค้ารวมลุ้น ไอโฟน สิบห้า จากสาวเบสรักวนีอีกด้วย คุ้มสุดๆ แถมล่าสุดอินสตาแกรมของเบสรักวนี ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปิดคลิปเข้าไปกราบขอพรพระในบ้าน เป็นพระที่ดีที่สุดสำหรับเบสนั่นก็คือคุณพ่อและคุณแม่นั่นเอง ให้ท่านทั้งสองช่วยอวยพรกับสินค้าตัวใหม่ของเจ้าตัว ให้ขายดิบขายดี เบสรักวนีเผยคลิปลงพร้อมแคปชั่นบอก พระที่ดีที่สุด บุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด พ่อและแม่ เจอกัน ติ๊กต็อก เบสคำสิงคืนนี้ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ เรียกว่าท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนๆ ต่างคอมเมนต์ร่วมอวยพร ให้สินค้าของเบสปังปังปังกันคับคั่งเลยทีเดียวละค่ะ เจอกันกับเบสได้ตามเวลาดังกล่าวของสาวเบสรักวนีมาร่วมลุ้นเป็นผู้โชคดีรับ ไอโฟน สิบห้า จากเบสรักวนีคำสิงกันนะคะทุกคน ส่งข่าวมาฝาก เอฟ ซี แฟนๆกันค่ะ ขอให้เฮงๆปังๆค่ะ